ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Easy Solar อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ สร้าง สวิตช์สลับไฟนะครับแบบอัตโนมัตินะครับโดยใช้ Power Relay นะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ นะฮะ ขดลวดนะครับใช้ใช้เป็นขดลวด เอ ซี สองร้อย ยี่สิบ โวลต์ไปเลยนะครับตอนนี้ผมทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเราจะทำการจำลอง จำลองในส่วนของ แหล่งจ่ายไฟนะครับที่มาสองแหล่งจ่ายนะครับโดยใช้ สวิตช์การตัดจ่าย ตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับโดยการใช้สวิตช์นะครับโดยให้สีสีชมพูม่วงๆนะครับออกเป็น main power นะครับแล้วก็สีเขียวนะครับเป็นไฟ backup power นะครับแล้วเราก็จะใช้หลักการทำงานของรีเลย์นะครับในการจ่ายไฟเข้าที่ขดลวดนะครับโดยรีเลย์ตัวนี้นะครับเป็น รีเลย์ แยกนะครับรีเลย์แยกเนาะเป็นเป็น หนึ่ง เอ็น ซี นะครับ หนึ่ง เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น โอ นะครับก็เลยต้องต้องใช้ power relay สองตัวนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราทดสอบก่อนนะครับแล้วถ้าเกิด รอบหน้านะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะใช้ เป็น สอง เอ็น ซี สอง เอ็น โอ เลยนะครับมันจะได้เป็นตัวเดียวจบเลยนะครับแต่อันนี้พอดีสั่งมาเป็นเป็น สวิตช์ หนึ่ง เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น โอ นะครับมันก็เลยทำให้ต้องใช้ power relay สองตัวนะครับตอนนี้ผมต่อโหลดนะครับผมต่อโหลดเนาะต่อโหลดดูเดี๋ยวไล่ตามนิ้วมือผมนะครับอ่า นี่นะครับปลั๊กนะครับแล้วก็ทดสอบกับพัดลมนะครับพัดลมอ่าฮาตาริตัวนี้นะครับนะตอนนี้ผมเปิดเบอร์สองไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำการปิดแหล่งจ่ายไฟที่เราจำลองให้เป็น main power นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่ารีเลย์มันจะทำงานยังไงนะครับ อ่านี่เนี่ยนะครับทดสอบ ทดสอบสวิตช์นะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ รีเลย์มันทำงานสลับแล้วนะครับนะแต่ว่าพัดลมพัดลมก็หมุนต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเลย ถ้าเกิดว่า แหล่งจ่ายไฟ main power มานะครับอ่าตอนนี้ก็ รีเลย์ก็สลับกลับไปทำงานอย่าง power เอ่อเป็น main power แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการออกแบบง่ายๆนะครับโดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับแต่ว่าต้องใช้วิธีเอ่อใช้ใช้ในส่วนของ เอ่อสามารถทนกระแสได้สูงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องของ ไฟสองร้อยยี่สิบเนาะถ้าเกิดว่า กระแสมันต่ำนะครับเวลามันกระชากไฟทีมันก็อาจจะทำให้เอ่อเรื่องของหน้าคอนแทคนะครับมีการสึกหรอได้เร็วนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเอ่อเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเคยใช้ในส่วนของสวิตช์ เอ ที เอส แล้วนะครับมันมีปัญหาในส่วนของเรื่อง ไฟข้ามนะครับเวลากระชากไฟสูงๆนะครับมามันมีปัญหาเรื่องของการข้ามไฟนะครับไฟไปออกเป็นสองเส้นเลยนะครับนี่ผมก็เลยทำการดัดแปลงนะครับโดยการ ใช้ เป็น power relay นะครับแล้วก็จ่ายไฟแยก สองเส้นเข้ามานะครับนะเดี๋ยวอันนี้ทำการทดสอบก่อน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่สายให้ดูนะว่าผมต่อยังไงนะครับ ก็เราให้ แหล่งจ่ายที่จะเอาเป็น main power นะครับในการควบคุมให้รีเลย์เนี่ยทำงานนะครับ เราก็ใช้ ต่อสาย L กับ N นะครับ เข้าไปที่ขดลวดนะครับเนี่ยฮะฝั่งขดลวดนะครับ สายขวานะครับ สายขวาเนาะ นี่ตัวหนึ่งนะครับ สายขวานะครับก็จะครบวงจรนะครับ แล้วก็พอดีเราเราแยกรีเลย์นะครับ มันก็เลยต้องต้องแยก แยกตัว neutral ออกมาอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนาะมามาควบคุมตัวนี้นะครับ ให้หน้า contact มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ให้หน้า contact อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เชื่อมในส่วนของ neutral เนี่ยย้อนกลับมาควบคุมรีเลย์นะครับ แล้วก็ ใช้สาย line นะครับ ก็มาควบคุมรีเลย์ตัวนี้นะครับ neutral ก็โยงมาควบคุมตัวนี้นะครับ ส่วน Backup Power นะครับ ก็ต่อเข้ามาฝั่ง ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งเดียวกันเนาะ ส่วน Output นะครับ Output เราก็เลือกใช้ line กับ neutral แยกกันเหมือนกันนะครับอ่ะมันก็จะครบวงจรนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับอ่ะตอนนี้ผมปิด power ทั้งคู่อยู่นะครับ อันนี้ผมเปิดนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เปิดในส่วนของไฟ backup นะครับพัดลมทำงานแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ main power นะครับ ไปนะครับก็จะให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ทำงานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ อ่าลองปิดอีกทีนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็ทำงานต่อเนื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆว่า การเปลี่ยนหน้า contact มันรวดเร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้านนี้นะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเนาะ ดูนะครับ ผมปิดแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ขยับขึ้นมาแตะข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ Backup Power นะครับในกรณีที่ Main Power มานะครับ อ่า รีเลย์หน้า Contact ก็จะเด้งลงไปแตะด้านล่างนะครับ ทั้งทั้งสองตัวนะครับ ทั้ง line ทั้ง neutral นะครับ ที่เราต่อไว้นะครับดูอีกทีนะครับ มันจะกลับไปใช้ Backup ในกรณีที่ Main Power ดับ อ่านะครับ ก็กลับขึ้นไปแตะนะครับ ทำงานเร็วเทียบกับ สวิตช์ เอ ที เอส ที่เป็นสำเร็จรูป ไม่ได้แตกต่างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็รวดเร็วนะครับ สามารถเอาไป ดัดแปลงแล้วก็ทดแทนได้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะผมจะต่อเป็นตัวเต็มนะครับ แล้วก็ลงกล่องลงแล้วให้ให้เป็นทางเลือกเพื่อนๆอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบกับชุดอินเวอร์เตอร์ที่เรามีนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ เป็นให้เป็นไฟ main นะครับ แล้วก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นไฟ backup นะครับ แล้วก็จะทดสอบแบบเต็มรูปแบบให้เพื่อนๆได้อีกครั้งนะครับ อ่าส่วนคลิปนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ